ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู ต้มจืดลูกรอกกันนะครับ ไม่รู้นะนึกว่าอยากกินยังไงแบบโอ้ เมื่อคืนฝันไว้ได้กินนะเช้ามาก็ต้องได้กินนะ <laughs> ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยาก เราไปทำมันพร้อมกันดีกว่าไปครับไป
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับผมตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ ใครมีขนอหมู ใส่ไปก่อนได้เลยนะครับ <laughs> แต่พอดีที่บ้านไม่ค่อยชอบใส่นะครับ ต้มน้ำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปั้นหมูเป็นหมูสับนะครับ ขนาดก็ตามชอบได้เลยนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะจ๊ะ เป็นเมนูสดร้อนๆอีกแล้วนะครับผม เห็ดหอมนะครับ เป็นเห็ดหอมหั่นนะครับเป็นเบ็ดแบบแห้งเนาะเอาไปแช่นะครับแล้วก็หั่น ตามมาด้วยหัวไชเท้านะครับ แล้วก็แครอท หั่นตามชอบได้เลยนะครับ ตอนนี้คุณหวานใจเขา จัดแบบดอกๆใครจะเอาดอกกี่เหลี่ยมก็แล้วแต่นะ รากผักชีนะครับประมาณ 4-5 รากนะครับทุบแล้วก็กระเทียม5กลีบนะครับทุบเหมือนกันใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมแน่นอน พระเอกของเรานะครับผมลูกรอกนะครับ ผมซื้อมาจากตลาดตอนเช้า40 บาท อย่าเวลาหั่นอย่าให้มันบางนะครับ ความหนาประมาณข้อนิ้วมือเราเลยนะครับประมาณนั้นเลย และเวลามันสุกมันจะม้วนเข้าหากันเป๊ะ มันจะม้วนสวยอ่ะ อันแหละ ถึงเวลาการปรุงรสนะครับ เพิ่มความนัวก่อนเลยด้วย น้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะ นี่ผมใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะครับซีอิ๊วขาวก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครใส่คนอ ก็ต้องลดปริมาณซอสกับไอ้น้ำมันหอยอะไรลงมาหมดเลยนะครับ แต่พอดีวันนี้ไม่ใส่ ไม่มีคนอนะครับ มันหอย 1 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะนะครับนี่ ผงปรุงรส ผมใช้ของฟ้าไทยเลยนะครับนี่ไม่ต้องสนับสนุน พูดให้ก็ได้วูดู <laughs> ผงฟ้าไทยเมื่อกี้นะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะฮะ ปรุงยังไงก็อร่อยนะครับถ้ามีผงเนี่ยผงวิเศษดีกว่าโอ้โห ผมใช้ตลอดนะฮะช่องผมในส่วนมากจะใช้ เราจะค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ สถานการณ์แล้วแต่เวลาของแต่ละคนนะครับ 5 ถึง 10 นาที <laughs> หันไปหันมา เห็นแตงกวา แตงกวานี่ก็ปลูกเองนะครับ หั่นใส่ลงไปเลยนะฮะใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับผม จังหวะนี้ใครจะใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายก็ได้นะครับโรยลงไปเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะเคี่ยวไปอีก 5 นาที นี่ดูสีดิอร่อยแน่นอนนะ เรียบร้อยนะครับผม ตักใส่ชาม พร้อมทานกันดีกว่าดูลูกรอกดูสังเกตลูกรอกนะฮะเห็นไหม นี่ เหมือนมาการองเลยใช่ไหมไอ้ที่ ขนมอะฮะใช่ชื่อมาการองหรือเปล่า ที่มันเป็นสีสีนะดู น่ารักมุ้งมิ้งเหลือเกินนะฮะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอ้ไม่ไหวแล้วร้อนร้อน ขอว่างก่อนขอว่างก่อน <laughs> นั่นแหละ ดู ต้มเองนะจะตักเท่าไหร่ก็ได้ น้องนาราบอกว่าน้องนาราชอบมากเลยนะครับ ชอบใช่ไหมครับ
ชอบค่ะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปทำได้ไหม
เดี๋ยว ตักประมาณครึ่งวันนะยังไม่เสร็จเลยครับ นี่พระเอกของเรานะครับต้นหอมกับขึ้นช่ายหั่นตามชอบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับกับเมนูต้มจืดลูกรอกนะครับ ขอเวลาไปกินละ แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ ทำเป็นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ